สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ AIMSTAR Podcast EP ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นะครับ การที่เราทุกคนเนี่ยนะครับได้มีโอกาสเข้ามาร่วมสร้างธุรกิจ AIMSTAR เนี่ยคุณหมอเชื่อว่าเป็นเพราะว่าเราเนี่ยนะครับต้องการที่จะเติมเต็มบางสิ่งบางอย่างนะครับให้กับชีวิตของเรา หรือถ้าพูดง่ายๆเลยก็คือเราอยากที่จะเติมเต็มความสมดุลของชีวิตนั่นเองนะครับซึ่งถ้าเปรียบความสมดุลของชีวิตเนี่ยมันก็คือมีส่วนประกอบหลายๆส่วนนะครับที่เข้ามารวมตัวกันแล้วทำให้เรารู้สึกได้ว่าชีวิตของเราเนี่ยอยู่ได้ในทุกๆมิติอยู่ได้ด้วยความสุขอยู่ได้ด้วยความรู้สึกปลอดภัยไร้ความกังวลนะครับชีวิตคนเราเนี่ยนะครับถ้าเปรียบไปแล้วเนี่ยก็เหมือนคล้ายๆกับที่หลายๆคนนะครับอาจจะเคยต่อจิ๊กซอว์ใช่ไหมครับจิ๊กซอว์เนี่ยนะครับมันก็เหมือนภาพนะครับที่ถูกตัดออกมาเป็นชิ้นส่วนเล็กๆนะครับหลายๆชิ้นนะครับอาจจะเป็นหนึ่งร้อยชิ้น หนึ่งพัน ชิ้นหรือว่าหลายๆพันชิ้นก็แล้วแต่นะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะครับก็จะมีการเอาแต่ละชิ้นส่วนเล็กๆเนี่ยมาเรียงต่อกันนะครับซึ่งขณะที่เราเรียงต่อไปทีละชิ้นทีละชิ้นทีละชิ้นเนี่ยส่วนใหญ่นะครับเวลาเราต่อไปได้หนึ่งชิ้นเนี่ยเราก็จะมีจินตนาการแล้วก็มองออกไปว่าเออเราจะต่อชิ้นอะไรนะเป็นชิ้นต่อถัดไปเพื่อที่จะทำให้มันค่อยๆปรากฏเนี่ยภาพขึ้นมานะครับชีวิตคนเราก็เหมือนกันเลยนะครับเวลาเราทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับเราก็อยากที่จะมีจินตนาการมีความฝันนะครับว่าเราอยากให้ชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตข้างหน้าของเราเนี่ยเป็นแบบไหนนะครับซึ่งคุณหมอว่ามันคล้ายกันมากนะครับกับการต่อจิ๊กซอว์นะครับจิ๊กซอว์เนี่ยมันก็ช่วยให้เราฝึกนะครับชีวิตของคนเราเวลาเราเดินไปเดินไปข้างหน้าเนี่ยมันก็เหมือนให้เราได้ฝึกที่จะคิดที่จะฝันที่จะมองนะครับว่าเราเนี่ยนะครับจะประสบความสำเร็จในชีวิตได้แบบไหนในแบบที่เราต้องการหรือเปล่านะครับเวลาเราต่อจิ๊กซอว์เนี่ยนะครับเมื่อเราต่อไปเรื่อยๆจนกระทั่ง ครบทุกชิ้นแล้วเนี่ยนะครับแน่นอนสิ่งที่เราได้เลยก็คือภาพของจิ๊กซอว์ที่มันเป็นภาพที่สวยงามเป็นภาพที่สมบูรณ์แบบนะครับซึ่งมันอาจจะเป็นภาพบ้านภาพรถยนต์ภาพดอกไม้ภาพครอบครัวนะครับไม่ว่ามันจะเป็นภาพอะไรก็แล้วแต่นะครับถ้าหากภาพนั้นเนี่ยมันเป็นภาพที่สมบูรณ์เนี่ยก็แสดงว่าทุกทุกชิ้นส่วนของจิ๊กซอว์เนี่ยได้ถูกวางไว้ในตำแหน่งที่มันถูกต้องนะครับแล้วก็ทำให้ภาพนั้นเนี่ยสมบูรณ์แบบที่สุดนะครับ แต่หากเราต่อจิ๊กซอว์แล้วเนี่ยแล้วบังเอิญนะครับว่าจิ๊กซอว์เนี่ยบางชิ้นส่วนเนี่ยมันหายไปมันอาจจะหายไปแค่หนึ่งชิ้นหรือสองชิ้นก็แล้วแต่นะครับเมื่อเราต่อไปแล้วเนี่ยนะครับจนหมดทุกชิ้นแล้วแต่มันชิ้นส่วนที่มันหายไปเนี่ยเราหาไม่เจอนะครับเราไม่ได้ต่อแน่นอนนะภาพนั้นมันก็ต้องเป็นภาพที่ไม่สมบูรณ์นั่นเองนะครับมันก็เปรียบเสมือนชีวิตของคนเรานะครับที่เราต้องการความสมบูรณ์ของชีวิตหรือความสมดุลของชีวิตนะครับแต่ว่าถ้ามีสิ่งใดสิ่งหนึ่งเนี่ยขาดหายไป ชีวิตเราก็ย่อมไม่สมดุลอย่างแน่นอนนะครับและไอ้ความสมดุลของชีวิตเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับสิ่งแรกเลยนะครับที่เชื่อว่าหลายๆคนหรือว่าเกือบจะทุกคนเลยต้องการที่จะมาเติมเต็มความสมดุลให้กับชีวิตของเราก็คือการที่เราจะสามารถมีเงินหรือว่ามีรายได้นะครับที่มากพอที่จะทำให้เราเนี่ยได้มีโอกาสนะครับในการใช้ชีวิตอย่างไม่ยากลำบากนะครับใช้ชีวิตในแบบที่เรียกได้ว่ายังพอมีเงินเหลือเก็บเอาไว้ใช้ในอนาคตได้แบบไม่ต้องกังวลเลยนะครับอันที่สองเลยก็คือเรื่องราวของสุขภาพนะครับซึ่งณปัจจุบันเนี่ยใครๆก็หันมาให้ความสำคัญกับสุขภาพอย่างมากๆเลยดังนั้นเนี่ยนะครับสุขภาพก็คงเป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับหรือเป็นส่วนของจิ๊กซอว์นะครับที่จะมาสร้างความสมดุลให้กับชีวิตของเรานั่นเองนะครับเพราะว่าเราทุกคนก็ต้องการเป็นคนมีสุขภาพดีใช่ไหมครับต้องการร่างกายที่แข็งแรงที่สำคัญเลยก็คือต้องไม่เจ็บป่วยหรือไม่เป็นโรคนะครับแล้วก็ยังไม่เป็นภาระให้กับลูกหลานในอนาคตด้วยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้ชีวิตอย่างมีความสุขตั้งแต่วัยหนุ่มสาวจนกระทั่งเป็นคนที่เรียกว่าคนสูงวัยนะครับอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่นับว่าเป็นส่วนสำคัญของความสมดุลในชีวิตก็คือการมีครอบครัวที่ดีและการมีสังคมที่น่าอยู่นั่นเองนะครับซึ่งถ้าวันนี้นะครับครอบครัวหรือว่าสังคมที่เราอยู่เนี่ยมีความรักมีความผูกพันที่ดีมีการช่วยเหลือแบ่งปันซึ่งกันและกันนะครับมันก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับที่จะมาเติมเต็มรอยยิ้มเสียงหัวเราะความสุขความสนุกสนานความไร้กังวลให้กับชีวิตของเราเรียกได้ว่าชีวิตเราก็จะลายรอบไปด้วยคนดีคนมีศีลธรรมนั่นเองนะครับและอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่คนส่วนใหญ่ต้องการแน่ๆเลยก็คือเรื่องราวของความรู้สึกที่ตัวเองได้รับการยอมรับตัวเองรู้สึกว่าเป็นคนที่มีเกียรตินะครับด้วยความสำเร็จแล้วก็การสร้างชีวิตที่มีคุณค่านะครับและสมดุลเนี่ยมันก็จะทำให้ทุกคนเนี่ยได้รับการยอมรับแล้วก็รู้สึกได้ว่ามีเกียรติมีศักดิ์ศรีนะครับมีความเป็นคนที่เรียกว่ามีคุณค่าต่อตัวเองและต่อผู้อื่นแล้วก็ต่อสังคมอีกด้วยนะครับมีอิสรภาพทั้งทางด้านการเงินเวลาได้ใช้ชีวิตในแบบที่ตัวเองต้องการรวมทั้งรู้สึกปลอดภัยในชีวิตนั่นเองนะครับทั้งหมดเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นจิ๊กซอว์ที่เข้ามาเติมเต็มความสมดุลในชีวิตของเรานะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องราวของการสร้างธุรกิจเอมตาให้ประสบความสำเร็จเนี่ยนะครับต้องบอกเลยว่าถ้าวันนี้เราสามารถที่จะสร้างธุรกิจเอมตาจนกระทั่งประสบความสำเร็จแบบมั่นคงแล้วก็ยั่งยืนนะครับมันยังมีจิ๊กซอว์ตัวหนึ่งนะครับที่จะเข้ามาเติมเต็มทั้งให้ทั้งความสำเร็จของเราเนี่ยมีทั้งความมั่นคงและยั่งยืนแล้วก็ให้ชีวิตของเราเนี่ยที่สมดุลได้อีกด้วยนั่นก็คือการที่เมื่อเราสร้างธุรกิจเอมตาแล้วเนี่ยตลอดเส้นทางของการเดินทางสู่ความสำเร็จในธุรกิจเอมตาเนี่ยเรายังได้เติมเต็มชีวิตด้วยการท่องเที่ยวด้วยการท่องโลกกว้างไปกับธุรกิจเอมตาอีกด้วยนะครับซึ่งก็จะเป็น การเก็บเกี่ยวประสบการณ์ในชีวิตนะครับแล้วทุกคนก็คงปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าการที่ได้มีโอกาสไปท่องเที่ยวไปพักผ่อนนะครับหรือว่าเรียกว่าหลังจากการที่เราทำงานหนักกันในช่วงเวลาหนึ่งของชีวิตแล้วเนี่ยก็จะได้ออกไปเติมพลังให้ชีวิตของเราเนี่ยกลับคืนมามีไฟมีพลังในการสร้างชีวิตต่อไปมีแรงบันดาลใจใหม่ๆที่เราอาจจะไปพบเห็นสิ่งต่างๆนะครับในระหว่างการเดินทางของเรานั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยการท่องเที่ยวเนี่ยจึงเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญมากและโดยเฉพาะอย่างยิ่งการที่เราได้มีโอกาสนะครับเดินทางท่องเที่ยวไปกับธุรกิจเอมตาเนี่ยเราเรียกได้ว่าท่องเที่ยวฟรีๆแบบไม่ต้องใช้เงินของตัวเองแถมยังได้เดินทางไปกับเพื่อนๆนะครับผู้คนนะครับที่เราจับมือร่วมกันทำงานร่วมกันในธุรกิจเอมตามันก็จะยิ่งเติมพลังให้กับเราเนี่ยได้อย่างมากๆเลยนะครับทำให้เราได้เห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยนอกจากตัวเราเนี่ยจะประสบความสำเร็จในธุรกิจเอมตาแล้วเนี่ยเรายังสามารถนะครับที่จะนำพาผู้คนไปสู่ความสำเร็จได้อีกด้วยนะครับซึ่งนับเป็นความสวยงามอีกด้านหนึ่งนะครับของการสร้างธุรกิจเอมตาเลยทีเดียวคราวนี้นะครับเราคงจะต้องมาดูกันนะครับว่าแล้วถ้าเราจะสร้างธุรกิจเอมตาจนกระทั่งประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็ได้มีโอกาสไปท่องเที่ยวกับเอมตานั้นเนี่ยเราจะต้องคิดแล้วก็จะต้องทำอะไรกันบ้างข้อที่หนึ่งเลยนะครับก็คือเราจะต้องเคลียร์ตัวเองให้จบก่อนคุยกับตัวเองให้จบเลยนะครับว่าเราเนี่ยตัดสินใจที่จะประสบความสำเร็จเราตั้งใจเลยนะครับว่าเราจะพิชิตทริปท่องเที่ยวครั้งนี้ให้จงได้นะครับเคลียร์กับตัวเองให้จบคุยกับตัวเองให้จบก็แสดงว่าอะไรครับก็แสดงว่าเราพร้อมนะครับที่จะจัดการกับตัวเราเองจัดการกับเวลาในการสร้างธุรกิจอย่างจริงจังจัดการในเรื่องของการทำเนื้องานในธุรกิจเอมตาให้มันเป็นเนื้องานอันดับหนึ่งในแต่ละวันในแต่ละวันนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยเราก็จะมีการวางแผนการทำงานทุกวันเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ของความสำเร็จในช่วงเวลาของการทำคุณสมบัติเพื่อที่จะพิชิตทริปท่องเที่ยวเนี่ยจิตใจของเราก็จะแน่วแน่มั่นคงแล้วก็ไม่วอกแวกนั่นเองและนี่คือการที่เราจะต้องคิดและคุยกับตัวเองให้จบว่าวันนี้เราเลือกที่จะประสบความสำเร็จเราจะใช้เวลาในช่วงนี้ของชีวิตเราเนี่ยในการสร้างผลงานสร้างความสำเร็จนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราเคลียร์จบเนี่ยมันก็จะไม่มีอะไรนะครับที่จะมาทำให้จิตใจของเราเนี่ยไขว้เขวหรือเบี่ยงเบนไปนะครับเราก็จะมุ่งหน้าแล้วก็โฟกัสในการทำคุณสมบัติเพื่อที่จะทำให้เราพิชิตทริปได้นั่นเองนะครับข้อที่สองนะครับสร้างแรงดึงดูดให้กับตัวเองนะครับวิธีการสร้างแรงดึงดูดให้กับตัวเองก็คือทำให้เราเห็นและเราคิดถึงมันทุกๆวันนะครับเราจะต้องมองเห็นภาพสถานที่การท่องเที่ยวจินตนาการเห็นถึงภาพความสำเร็จของสถานที่ที่เราจะไปเที่ยวซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่ามันง่ายมากๆเพราะว่าในโลกอินเทอร์เน็ตเนี่ยเวลาเราจะไปเที่ยวที่ไหนเนี่ยมันก็มีภาพให้เราเห็นนะแต่เราจะต้องเอาภาพนั้นเนี่ยเข้ามาอยู่ในใจเราเข้ามาอยู่ในจิตใต้สำนึกของเราเข้ามาอยู่ในจินตนาการของเราแล้วก็ทำให้เราเนี่ยคิด ถึงมันทุกๆวันพูดถึงมันทุกๆวันนะครับเพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยโฟกัสการทำงานนะครับเพื่อที่จะทำคุณสมบัติได้ตามกำหนดเรียกว่าใส่ภาพความสำเร็จเหล่านั้นภาพการท่องเที่ยวเหล่านั้นภาพจินตนาการเหล่านั้นเนี่ยใส่มันลงไปนะครับอยู่ในเรียกว่าอยู่ในสมองของเราเลยทีเดียวนะครับแล้วก็บอกกับตัวเองทุกวันว่าเราทำได้เราสำเร็จได้เราจะต้องไปเที่ยวกับทริปนี้ในธุรกิจเอมตาให้ได้นะครับถ้าเราชัดเจนขนาดนี้เนี่ยคุณหมอว่าจิตใจของเราก็จะยิ่งมั่นคงนะครับเวลาเราทำงานเราก็จะยิ่งโฟกัสงานของเราเนี่ยได้อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับข้อที่สามนะครับก็คือสร้างความแข็งแกร่งนะครับให้เกิดขึ้นกับจิตใจของเรานะครับสำคัญที่สุดเลยก็คือความอดทนนั่นเองนะครับ เพราะในระหว่างที่เราทำธุรกิจเอมตาเนี่ยยิ่งเราทำงานมากเราทำงานเยอะเราออกไปพบกับผู้คนเยอะเราออกไปส่งมอบโอกาสให้กับผู้คนเยอะเราออกไปแนะนำสินค้าเยอะเนี่ยสิ่งที่เราเจอแน่ๆเลยก็คือธรรมชาติของธุรกิจที่มีคนตอบรับและปฏิเสธนั่นเองนะครับซึ่งเราจะต้องเข้าใจความรู้สึกเหล่านี้เนี่ยให้ชัดเจนมากๆเพื่อที่จะทำให้เราก้าวข้ามนะครับความรู้สึกเหล่านั้นออกไปเพราะธรรมชาติของคนแน่นอนนะครับไม่มีใครที่จะชอบการถูกปฏิเสธนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตลอดเส้นทางของการสร้างธุรกิจไปจนกระทั่งถึงเป้าหมายความสำเร็จในการพิชิตทริปเนี่ยนะครับเราจะต้องต่อสู้กับความคิดของตัวเราเองตลอดเวลาเราจะต้องต่อสู้กับคำปฏิเสธตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับยิ่งทำงานเยอะคำปฏิเสธมันก็ต้องเยอะนะครับแล้วก็ผลลัพธ์ที่มันอาจจะไม่ได้อย่างที่เราหวังในทุกๆครั้งที่เราออกไปสร้างงานเนี่ยเราต้องต่อสู้กับจิตใจต่อสู้กับความคิดของเราว่าเราจะต้องเดินหน้าต่อไปเราจะต้องทำงานพื้นฐานต่อไปแล้วเราก็จะต้องเข้าใจให้ได้ว่ายิ่งเราถูกปฏิเสธเยอะนั่นก็คือโอกาสที่เราจะสะสมความสำเร็จมันก็จะเพิ่มมากขึ้นเช่นเดียวกันเพราะว่าถ้าเราเนี่ยไม่เจอคำปฏิเสธเลยนะครับก็แน่นอนเลยแสดงว่าเนื้องานหรือผลงานในการสร้างธุรกิจของเราเนี่ยมันน้อยมากๆไม่สามารถที่จะทำให้เราเนี่ยพิชิตทริปได้นั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะ ทำให้เราสามารถไปจนถึงเป้าหมายของการพิชิตทริปได้ หัวใจจิตใจของเรามันจะต้องแข็งแกร่งนะครับความแข็งแกร่งก็คือความอดทนนะครับก็คือความอดทนที่เราเนี่ยนะครับจะต้องต่อสู้กับตัวเราเองและเอาชนะมันให้ได้นะครับข้อที่สี่นะครับเราจะต้องทำงานหนักและทำงานให้มากนะครับไม่มีความสำเร็จใดๆเลยนะครับที่เกิดจากการทำงานจำนวนน้อยๆสบายๆและจะทำให้เราได้ผลลัพธ์ที่เราต้องการในชีวิตนะครับเราจะต้องโฟกัสเนื้องานอย่างชัดเจนแล้วที่สำคัญเราต้องไม่หลอกตัวเองนะครับว่าวันนี้เราทำงานแล้วบางครั้งเนี่ยนะครับเราอาจจะเผลอนะครับบอกเราว่าวันนี้เราทำแล้วหนึ่งเนื้องานนะครับแล้วเราก็รู้สึกว่าเราพอแล้ววันนี้เราไปสปอนเซอร์แล้วหนึ่งคนเราก็รู้สึกว่าจบและเนื้องานของเรานะครับแต่คนที่จะประสบความสำเร็จในการพิชิตทริปเนี่ยนะครับเขาจะต้องทำเนื้องานมากพอในทุกๆวันนะครับเขาจะต้องวางแผนเนื้องานเนี่ยทีๆเลยในแต่ละวันนะครับทำแล้วถ้ายังมีเวลาก็จะทำเพิ่มได้อีกนะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องรู้ว่าในแต่ละวันเราจะต้องทำกี่เนื้องานเราจะต้องวางแผนไว้ แบบไหนจัดแบ่งเวลาแบบไหนนะครับการทำงานเนี่ยนะครับในการสร้างธุรกิจแล้วก็ทำให้เราพิชิตความสำเร็จได้เนี่ยมันไม่ใช่ การที่เราเนี่ยนะครับจะไปเที่ยวด้วยตัวของเราแค่แค่คนเดียวเขาเรียกว่าเราไม่เอาตัวเรารอดแค่คนเดียวนะครับแต่ในธุรกิจเนี้ยสิ่งที่มันมีคุณค่าสิ่งที่มันสวยงามก็คือการที่เราประสบความสำเร็จแล้วเนี่ยเราก็จะพาคนอื่นพาผู้คนพาเพื่อนพา downline ในองค์กรของเราเนี่ยไปประสบความสำเร็จไปเที่ยวด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มีเป้าหมายนะครับดังนั้นเนี่ยการทำงานเนี่ยนะครับเราก็จะมีทั้งการจัดสรรเวลาในการทำงานพื้นฐานส่วนตัวนะครับในแต่ละวันแล้วเราก็ยังจะต้องจัดแบ่งเวลานะครับสำหรับการทำงานพื้นฐานกับ downline ของเราที่เขามีเป้าหมายที่เขามีความตั้งใจอยากประสบความสำเร็จแล้วก็อยากไปท่องเที่ยวกับเราด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องวางเนื้องานให้ละเอียดแล้วก็ครบทุกอย่างนะครับเพื่อที่จะทำให้เรา ประสบความสำเร็จได้นั่นเองนะครับข้อที่ห้านะครับเราจะต้องประเมินตัวชี้วัดความสำเร็จจากการทำงานของเราในทุกๆวันในทุกๆวันในทุกๆสัปดาห์นะครับเราต้องสำรวจดูนะครับว่าองค์กรของเราเนี่ยเดินหน้าไปขนาดไหนเราจะต้องประเมินดูว่าเครือข่ายของผู้บริโภคของเราเนี่ยในองค์กรของเราเนี่ยมีมากขึ้นไหมมีความต่อเนื่องไหมใช้สินค้าต่อเนื่องหรือเปล่านะครับแล้วเราก็จะต้องวางแผนออกไปเพื่อที่จะทำงานในเรื่องของการเติมเต็มสินค้าเพิ่มเติมสินค้ากับเครือข่ายผู้บริโภคของเราให้เกิดความต่อเนื่องนะครับเพราะว่าการทำคุณสมบัติของทริปเนี่ย เราไม่ได้ทำคุณสมบัติเพียงแค่เดือนเดียวนะครับเราจะต้องสร้างธุรกิจให้ต่อเนื่องเราอาจจะต้องทำคุณสมบัติสามเดือนสี่เดือนห้าเดือนหกเดือนหรือหนึ่งปีนะครับก็ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขของคุณสมบัตินั้นๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่สำคัญเลยเราก็ต้องสำรวจดูนะครับว่า องค์กรของเราเนี่ยเครือข่ายผู้บริโภคของเราเนี่ย มีการใช้สินค้าอย่างต่อเนื่องหรือเปล่ามีการใช้สินค้าเพิ่มเติมในรายการอื่นๆหรือเปล่าถ้ายังไม่มีเราจะต้องวางแผนการทำงานยังไงที่จะออกไปเพื่อที่จะเติมเต็มสินค้าเหล่านั้นให้กับเขานะครับเพราะว่าเครือข่ายผู้บริโภคเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่มีความสำคัญจะทำให้ยอดธุรกิจของเราเนี่ยมีความมั่นคงแล้วก็มีความต่อเนื่องนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ยังจะต้องสร้างเครือข่ายใหม่ขึ้นมาอีกนะครับเพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยนะครับสามารถที่จะเติมเต็มนะครับ ยอดธุรกิจของเราเนี่ยลงไปในเครือข่ายใหม่ๆที่เกิดขึ้นด้วยนะครับข้อที่หกนะครับประเมินจำนวนของคนที่เพิ่มขึ้นในองค์กรของเราในแต่ละเดือนนะครับข้อนี้มีความสำคัญมากนะครับสำหรับคนที่ต้องการประสบความสำเร็จแล้วก็พิชิตทริปให้ได้นะครับถ้าเราเนี่ยเพิ่งเริ่มต้นในธุรกิจเอมตาใหม่ๆอัตราการสปอนเซอร์ต่อเดือนเนี่ยอย่างน้อยๆก็คือประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ รายนะครับติดต่อกันประมาณ สามถึงสี่ เดือนเนี่ยเรียกได้ว่ามีความสำคัญมากๆมันไม่ได้หมายความว่า จะต้องมีคนสมัครนะครับในเดือนหนึ่ง ยี่สิบถึงสามสิบ คนกับเรานะครับแต่มันหมายถึงว่าเราได้มีโอกาสออกไปทำงานเรามีโอกาสออกไปสปอนเซอร์เรามีโอกาสออกไปส่งมอบสินค้าให้กับเขานะครับซึ่งแน่นอนนะครับไม่ได้ทุกคนสมัครเข้ามาหมดใช่ไหมครับแต่ว่านั่นคือเนื้องานที่มากพอที่จะทำให้เราค้นหาค้นพบผู้คนที่อาจจะสนใจธุรกิจแล้วก็หันมาสร้างธุรกิจกับเรานะครับทำให้องค์กรของเราเนี่ยขยับแล้วก็เติบโตขึ้นนั่นเองและด้วยศักยภาพของเครือข่ายแล้วเนี่ยมันก็จะสามารถทำให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จได้ตามเงื่อนไขของทริปนั้นๆอีกด้วยนะครับ ข้อที่เจ็ดนะครับประเมินการพาผู้คนในองค์กรเข้าสู่บรรยากาศของการเรียนรู้นะครับในทุกๆรอบของการเรียนรู้เนี่ยมันมีความสำคัญมากนะครับเพราะว่าการที่มีผู้คนเข้ามาอยู่ในรอบของการเรียนรู้เนี่ยมันไม่ได้หมายถึงเพียงแค่เราเนี่ยจะทำให้องค์กรของเราเนี่ยมีความรู้ในธุรกิจมีความตื่นเต้นในธุรกิจหรือว่ามีความเข้าใจในธุรกิจเพิ่มมากขึ้นนะครับแต่การที่ทุกๆคนได้เข้ามาอยู่ในรอบของการเรียนรู้เนี่ยมันยังเป็นกระบวนการนะครับในเรื่องของความเข้าใจในเรื่องของการเพิ่มปริมาณการใช้สินค้าในองค์กรธุรกิจของเราอีกด้วยนะครับแล้วก็ยังเป็นการเพิ่มการใช้สินค้าที่สร้างความต่อเนื่องให้เกิดขึ้นได้อีกด้วยนะครับเรียกได้ว่าเราจะทำให้องค์กรของเราเนี่ยรักสินค้าใช้สินค้ารักธุรกิจอยากสร้างธุรกิจนะครับแล้วก็ยังช่วยในเรื่องของการขยายธุรกิจออกไปให้ประสบความสำเร็จได้อีกด้วยนะครับนี่คือทั้งเจ็ดข้อนะครับสำหรับคนนะครับที่อยากจะพิชิตทริปนะครับต่างๆในธุรกิจเอมตาการพิชิตทริปได้ในทุกๆทริปเนี่ยมันก็จะทำให้เราเห็นเลยนะครับว่าเราสามารถที่จะเติมเต็มทุกๆความสมดุลทุกๆมิติให้กับชีวิตของเรานะครับทำให้เราเนี่ยได้ทั้งอิสรภาพทางการเงินได้ทั้งอิสรภาพทางด้านเวลาได้ทั้งเรื่องราวของการท่องเที่ยวได้ทั้งสังคมได้ทั้งองค์กรนะครับที่สวยงามนะครับในธุรกิจนี้อีกด้วยนะครับนอกจากนั้นแน่นอนนะครับจิตใจแล้วก็พลังของเรานะครับที่เราจดจ่อกับมันทุกๆวันเราขยันเราอดทนเรายืนหยัดเนี่ยแน่นอนนะครับสิ่งนี้แหละนะครับที่จะทำให้องค์กรของเราเติบโตแล้วก็นำพาเรารวมทั้งผู้คนในองค์กรของเราเนี่ยไปท่องเที่ยวกับเราในทุกๆทริปในธุรกิจเอมตาการพิชิตได้ทุกทริปเนี่ยแน่นอนนะครับชีวิตเราได้อิสรภาพอย่างแน่นอนสวัสดีครับ